คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณวันนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวตรงปักหลักนะคะลุ้นโชคบนสูตรนี้มันก็จะเดินเข้าคู่กันมาประมาณ 5 งวดนะคะ โดยสูตรหลัก 10 จะใช้ร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 0 บวก 2 บวก 1 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ หลักหน่วยใช้หลักแสนบวกกัน 2 ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 3 บวก 1 บวก 2 นะคะ แล้วเราจะนำผลลัพธ์หลัก 10 และหลักหน่วยนะคะ มาเข้าจับคู่กันเป็นเลขเด่น 2 ตัวตรงปักหลักนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องกลับนะคะ โดยสูตรหลัก 10 นะคะแอดมินจะขีดเส้นสีชมพูและสูตรหลักหน่วยจะขีดเส้นสีเขียวนะคะ สูตรหลัก 10 นะคะ เส้นสีชมพูค่ะ6บวก6บวก1นะ6บวก6บวก1 6บวก6ได้12 12บวก1ได้13ค่ะ13เราจะนำเฉพาะเลข3ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่นะคะ3บวก0ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6ค่ะ สูตรที่2เส้นสีเขียวนะคะเป็นสูตรหลักหน่วยนะ5บวก5บวก1นะคะ5บวก5บวก1ค่ะ5บวก5ได้10 10บวก1ได้11ค่ะ11ก็นำเฉพาะเลข1ตัวท้ายมาบวก1บวก3ได้4 4บวก1ได้5นะคะ5บวก2ได้7ค่ะ สูตรแรกสีชมพูนี้นะคะจะเป็นเลขเด่นหลัก10นะคะ สูตรที่2จะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยนะคะ เราสามารถนำเลขเด่นทั้งสองหลักนี้มาจับคู่ชุดได้3 4 3 5 3 7 5 4 5 5 5 7และ6 4 6 5 6 7นะคะ ได้ทั้งหมด9คู่ชุดนะคะ อันนี้เป็น2ตัวบนนะคะ ในงวดวันที่16พฤษภาคม63ค่ะ มีเลขชุดไหนน่าสนใจและตรงใจกับเพื่อนๆบ้างไหมคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ